สำหรับซิมเก่าใครต้องการเน็ตสิบเมกราคาเพียงเดือนละสองร้อยยี่สิบบาทอย่าพลาดชมคลิปนี้นะคะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้มีคนถามมาเยอะว่าโปรเน็ตซิมเก่าของเครือข่าย ทรูมูฟ มีไหม นะคะหมอนก็เลยไปหามาก็คือจะได้เป็นโปรเน็ตความเร็วสิบเมกนะคะราคาก็ถูกมากด้วย แต่ จะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะคือบางซิมสมัครไม่ได้บางซิมสมัครได้นะคะก็คือบอกก่อนอย่ามาเดือดร้อนทีหลังนะคะว่าได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นแจ้งแล้วนะคะก่อนอื่นคุณต้องกดเช็ครหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามเจ็ดเกาะสี่เหลี่ยมก่อนนะคะถ้าเกิดข้อความที่ขึ้นมาบอกว่ายอดเงินไม่พอกรุณาเติมเงินก็สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะคะสำหรับแพ็กเกจที่ได้นะคะจะเป็นต่ออายุให้หกเดือนเลยนะคะแล้วก็ได้โทรฟรีด้วยนะคะโทรฟรีเนี่ยนานครั้งละสิบห้านาทีนะคะ ถ้าโทรเกินสิบห้านาทีก็จะเป็นนาทีละหนึ่งบาทนะคะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่สิบเมกะบิตนะคะ ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะความเร็วไม่ลดนะคะ ราคาก็คือรวมภาษีเรียบร้อยแล้วราคาเพียงเดือนละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะต่ออายุให้อัตโนมัติหกเดือนเลยนะคะ ก็คือสามารถกดสมัครรหัสนี้ได้เลยนะคะ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสามเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเป็นระบบเติมเงินนะคะบอกไว้ก่อนว่าเป็นระบบเติมเงินนะคะ อ่าก็ ลงรหัสให้เรียบร้อยแล้วนะคะกดรหัสกดเช็คก่อนทำตามที่บอกไปเลยนะคะ อ่าก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับครั้งนี้คลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ